เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ลืม password ที่จะเข้า Valorant นะครับ ขั้นตอนการกู้รหัสผ่านหรือว่า password เนี่ยทำได้ไม่ยากครับผม แต่ก่อนจะเข้าไปดูคลิปเนี่ยยังไงก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าตัวเข้าเว็บมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะแปะลิงก์นี้เนี่ยไว้ทางใต้คลิป เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปแล้วก็จิ้มจึ๊กเข้ามาได้เลย มันก็จะเข้ามาที่หน้าตาหน้านี้นะครับ แบบเดียวกับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ผมแนะนำอย่างแรกให้เพื่อนๆเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เราจะได้ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ ทางด้านล่างตรงนี้ใครเป็น อี เอ็น หรือว่าภาษาอังกฤษอยู่ก็กดเข้าไปครับผม แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยได้เลย เมื่อเจอแล้วก็จิ้มจึ๊กเข้าไปได้เลย จากนั้นในส่วนของตรงนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ครับผม และก็กดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปแม่กุญแจ ในส่วนตรงนี้เราก็กรอก username ของเราลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีแดงๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปิดอีเมลที่เพื่อนๆใช้สมัคร Valorant นะครับ ขึ้นมาได้เลย แล้วเขาจะมีเมลส่งมาให้อันนึงนะครับ จาก Riot Games นะครับ จะเขียนว่าคำขอเปลี่ยนรหัสผ่าน Riot เนี่ย ให้เพื่อนๆกดเข้าไปครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ เขาจะมีลิงก์ตรงนี้มาให้เรานะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย สำหรับคนที่ไม่ได้อีเมลนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงนี้ครับผม ให้ลองไปเช็คในพวกจดหมายขยะหรือว่า spam mail ดูก่อนนะครับ เผื่อว่ามันไปหลบอยู่ในนั้นนะ สำหรับคนที่มีก็กดที่ลิงก์นี้เข้าไปได้เลยครับผม ชึบ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ลงไปได้เลยครับผม ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยต้องมีความยากระดับปานกลางขึ้นไปนะครับ โดยที่ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะครับผสมกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้ตรงนี้นะ ก็เอาไปปรับใช้กันดู ถ้าเกิดมันขึ้นติ๊กถูก สาม อันแบบนี้แล้วก็ในช่องข้างล่างก็กรอกรหัสเดียวกับที่เรากรอกเมื่อกี้ได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยครับผม ถ้าเกิดเขาขึ้นว่าสำเร็จแบบนี้ก็ยินดีด้วยครับผม เราได้ตั้งรหัสผ่านใหม่หรือว่ากู้รหัสผ่านของ ไอ ดี Valorant เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดหน้าเว็บไปได้เลย อ่า จากนั้นก็เปิดเกมล็อกอินเข้าไปเล่นได้ตามปกติเลยครับผม วิธีการทั้งหมดมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ติดปัญหาสงสัยอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย